ตัวนี้มันอิ่มนะ
กินเลย ไม่กินแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อยปล่อยก่อน ไม่นะ จับนิดจับหน่อยนะมันห่วงทำไมนะ ห่วงทำไมนะ ครับ มองว่าแถวให้พ่อเอาไปทิ้งก็ได้ ถามเจ้าหน้าที่เขา อ่ะกินอ่ะกินอ่ะ โอ้มีอาหารเต็มเลยเราอ่ะ หิวเหรอ หิวไหมเราอ่ะ อืมหิวไหม อืม ง่วงนอนมากเลยค่ะ ง่วงมากเลยค่ะ คนคนจากข้างบนเนี่ย จับถึงมา
จับได้ค่ะ
แล้ว มันหิวข้าวมันหิวข้าว
เราไปดึงหางเขาไม่ได้นะ
หิวน้ำอ่ะลูก